เอาละฮะ มาถึงช่วงนี้ครับ เราไปกันต่อยังสายที่สาม สายสดหน้าไมค์กันเลยดีกว่าครับ สายของคุณโอฮะ คุณโอที่เมื่อสักครู่นี้ให้ชื่อเรื่องว่าบ้านฉัน สามวันติดครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า สามวันติดที่ว่าเนี่ยคุณโอไปเจออะไรกันมาบ้างนะครับ ตอนนี้คุณโออยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อยครับ สวัสดีครับคุณโอครับ
สวัสดีครับ
บอกว่าเป็นเรื่องราวของแฟนของคุณโอนั่นเอง แล้วก็เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นที่บ้านในจังหวัดนนทบุรี ผ่านมาเฮ้ย
ใช่ครับ
เมื่อวานนี้เองเหรอ
ใช่ครับพี่
ล่าสุดเลยนะ
ล่าสุดเลยครับเรื่องนี้แบบว่า ตั้งเริ่มตั้งแต่ต้นเดือนเลยพี่ไล่มาเรื่อย
โอ้ ครับ เหรอ ให้ชื่อเรื่องว่า
จนสุดท้าย
บ้านฉันสามวันติดแสดงว่าต้องมีอยู่ช็อตหนึ่งที่สามวันติดนี่ไปเจออะไรมาเล่าให้ฟังหน่อยสิครับ
ได้ครับพี่
อืม
ก่อนอื่นก็สวัสดีทุกคนนะครับผม
ครับ
ครับผมสวัสอันนี้มันก็จะเป็นเรื่องสั้นๆนะครับไม่ยาวมากจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแฟนผมโดยตรงเลย
อืม
ก็คือบ้านหลังนี้ผมมาเช่าอยู่ใช่ไหมครับผม
ครับ
มาเช่าอยู่ตอนแรกผมก็อยู่คนเดียวครับพี่มาเช่าอยู่คนเดียวแฟนผมก็คือแบบว่าอาทิตย์หนึงจะมาแค่ครั้งเดียวอะไรอย่างนี้ผมก็อยู่ของผมปกติมันก็ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลยก็คืออยู่แบบสบายราบรื่น
อืม
แล้วพอหลังๆที่ผ่านมาก็คือเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาแฟนผมเขาเหมือนย้ายเข้ามาทำงานใกล้กับผมก็เลยว่าโอเคมีเวลาได้มาอยู่ด้วยกันมากขึ้นอาทิตย์หนึ่งก็อยู่สามวันสี่วัน
อืม ครับ
คราวนี้ระหว่างนั้นผมกับแฟนผมก็ต่างคนต่างทำงานแล้วมีอยู่วันหนึ่งวันนั้นหยุดพร้อมกันพอดีครับพี่
อืม
ก็เลยมานอนนอนอยู่ที่ห้องกันนอนเสร็จปุ๊บผมมาหลับหลับไปแล้วคนนี้แฟนผมเขาบอกว่าเขานอนนอนอยู่เหมือนเขาได้ยินพี่ได้ยินเสียงเสียงเหมือนแบบว่าเป็นเสียงของตกหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเงี้ยพี่
อืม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 
อยู่ในห้องครัว
ครับ
ซึ่งผมอยู่กันแค่สองคนแล้วของมันจะแบบมันไม่สามารถตกมาได้พี่
โอ้ แต่มาดังจากห้องครัว คล้ายๆเหมือนเสียงอะไรตกพวกหม้อหรืออะไรตกนะ
ใช่พี่ ใช่ ใช่ใช่พี่เป็นแบบว่าเหมือนเหมือนมีคนเอาแก้วอะโยนอะกับพื้นอะแล้วมันจะดัง
เฮ้ย
เป้งดังดังมากเลยพี่
เออเออ
แฟนผมบอกแล้วคนนี้แฟนผมก็เลยไม่พูดอะไรเขาก็เงียบไปเล่นโทรศัพท์อะไรนอนเล่นโทรศัพท์ไปเขาบอกว่าได้ยินเสียงประตูมันปิดเองพี่
ครับ อืม ประตูปิดเอง
ประตูห้องครัว
เออ
ใช่ประตูห้องครัวมันปิดเองซึ่งประตูห้องครัวบ้านผมจะเป็นแบบว่าถ้าอยู่กันคือจะไม่เปิดทิ้งไว้
อืม
จะดึงมาปิดไว้ตลอด
ครับ
อืมแต่เขาบอกว่าเขาได้ยินประตูปิดเขาก็ปลุกผมผมก็ตื่นมาผมบอกว่าคิดไปเองหรือเปล่า
อืม เออ
เนี่ยมันไม่น่าเป็นไปได้หรอกเออหรือไม่ก็อาจจะเป็นลมก็ได้ลมมันอาจจะกระแทกอะไรอย่างนี้ประตูเลยปิด
อืม ครับ
แต่มันพีคหน่อยนะพี่ประเด็นคือ ก่อนผมจะกลับมานอนกับเขาใช่ไหมพี่
อืม
ผมลุกไปเข้าห้องน้ำและผมเป็นคนดึงประตูนั้นนะปิดเองกับมือ
เออ
ซึ่งในใจผมคิดแล้วมันอืม มันแบบว่าไม่สามารถที่จะดังได้เพราะผมเป็นคนปิดเอง
เออ
แต่ผมแบบว่าไม่ได้กลัวอะไรผมก็เลยแบบว่าปลอบใจเขาบอกมันไม่มีอะไร โอเค ก็ อยู่ไปสักแป๊บหนึ่งประมาณช่วงเย็นนะพี่ทุ่มกว่าผมอะ ขอบอกว่าเออเดี๋ยวออกไปซื้อของข้างนอกแป๊บนึงนะเดี๋ยวมา
ครับ
ให้แฟนผมอยู่ห้องคนเดียวโอเคก็อยู่กันไปปุ๊บ แฟนผมบอกว่า ตอนที่ผมออกไปได้สักแป๊บนึงอะพี่ เสียงเดิมกลับมาพี่
หืม
เสียงคนโยนของ แล้วก็ประตู
โยนของ โอ้
ใช่พี่ประตูอะ งับคราวเนี้ยแฟนผมบอกว่าได้ยินเสียงคนเหมือนคนเปิดประตูอะพี่
อืม
เปิดออกไปแล้วก็ ใช่พี่แล้วก็กระชากแรงๆอะปิด
ปึ้งงี้เหรอ
ใช่ใช่พี่
โอ้ย
แฟนผมบอกว่ารีบล็อกห้องเลยตอนนั้นคือแบบล็อกล็อกในห้องนอนนะพี่
เออ
ล็อกเลย
อืม
แล้วแฟนผมบอกว่าตอนนั้นอะคิดอะไรไม่ถูกกะจะเก็บของแล้ววิ่งกลับแล้ว
ครับ
คือไม่เอาแล้ว แล้วสักแป๊บหนึ่งผมก็มาพอดีพี่
อืม
ผมเข้ามาปั๊บผมก็เห็นแล้วหน้าแฟนผมแบบเลิกลักเลิกลักอะเขาจะเป็นแบบว่าถ้าถ้ากลัวเขาจะ
เออ
ออกสีหน้าเลยพี่
ครับ
คือจะดูรู้อะ
อืม
ผมก็โอเค แกล้งชวนกินนู่นกินนี่ชวนคุย ก็จบไปพี่จบไปแล้วก็หายไปประมาณ ประมาณอาทิตย์กว่าๆพี่แฟนผมคือไม่มาเลยนะพี่ไม่มาอีกเลย
ครับ อืม
ไม่มาคือแล้วก็ ล่าสุดนี่ก็คือตอนอาทิตย์ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะพี่ อาทิตย์ที่ผ่านมาแฟนบอกว่า
อืม อืม
เขากลับมาทำความสะอาดห้อง
อืม
รอผมผมไปทำงาน
อ่า
แล้วช่วงวันนั้นอาทิตย์ที่ผ่านมาผมจะเลิกดึกอะพี่
ครับ
เลิกสามทุ่มสี่ทุ่ม แฟนบอกว่ามาทำ นั่งแบบว่ากวาดห้องอะไรอยู่ สักพักหนึ่งแฟนบอกว่า ห่างตาไปเห็นพี่เหมือนมีคนอะ อยู่ในห้อง
อืม
แต่ที่จริงไม่มีมีแค่เขาคนเดียว
อืม
อืมเหมือนมีคนอยู่ในห้อง แฟนบอกว่าโอเคคิดมากไปอะไรอย่างนี้เขาก็โทรหาผมผมว่าโอเคเดี๋ยวรีบกลับ แล้วแฟนบอกว่า ทำอะไรได้เสร็จแล้วเขาก็กลับมานั่งในห้องเขาบอก ได้ยินเสียงคนเปิดตู้เสื้อผ้าข้างนอกอะพี่
เออ อีกแล้ว
ใช่มีคนเสียงคนเปิดแฟนผมบอกว่า เนี่ยถ้าไม่กลับมาตอนนี้จะไม่อยู่แล้วนะ
เออ
ไม่เอาแล้ว ผมก็บอกโอ๊ยจะกลัวอะไรผมอยู่มา เนี่ยอยู่มาตั้งหลายเดือนแล้วอยู่คนเดียว นอนคนเดียวไม่เห็นจะเจออะไรเลย
อืม ครับ
มันไม่มีอะไรหรอก แฟนผมบอกว่าโอเค งั้นได้ ถ้าไม่กลับมาตอนนี้ เราไม่ได้เจอกันอีก จนกว่าจะเปลี่ยนห้องใหม่เลย
คือพูดง่ายๆว่าขู่เลิกเลยทำไม่ไม่เปลี่ยนไม่อะไรอะ
ผมก็เลยว่า ใช่ไม่เอาแล้วอ่ะ
เออ
แล้วคราวนี้ผมก็โอเครีบกลับมาพอกลับมาเสร็จปั๊บ ผมก็ กินนู่นกินนี่เสร็จก็แฟนบอกว่าคืนนี้ไม่อยู่ด้วยนะไปส่งหน่อยกลับไปส่งบ้านหน่อย
อืม
ผมก็ไปส่งเขาที่บ้านผมก็กลับมานอนปกติไม่มีอะไรพี่
อืม
คราวนี้ ก็ผ่านไปแฟนผมบอกว่าเนี่ยเรารู้สึกไม่สบายใจเลยพอเราอยู่ห้องเธอ เราเหมือนแบบว่ามีคนมาจ้องเราอะเราเรานอนอะ
อ่า
มีคนมาจ้องเรา อยู่ท้ายห้องอยู่แบบว่า เป็นไงพี่เหรอ
อยู่ไกล
สมมติเป็นเตียงให้พี่อยู่อยู่อยู่ข้างล่างเตียงอะพี่
ๆอืม
อ่าแฟนผมว่ามีคนมาจ้องเรานะ เนี่ย เรา เอาน้ำมนต์มาสาดหน่อยไหมเอาน้ำมนต์มาราดหน่อยไหมห้อง
อืม
ผมก็บอกว่าโอ้ยมันไม่มีอะไรหรอก ก็จบไปล่าสุดก็คือแล้วคราวนี้ผ่านมาจนถึง วันวันเสาร์นะพี่ที่ผ่านมาพี่
อือฮึ
วันเสาร์ที่ผ่านมาแฟนผมกลับมานอนด้วย
ครับ
ก็กลับมานอนปกติเลย แล้วคน พอนอนเสร็จปุ๊บ แฟนผมบอกว่าโอเคเดี๋ยววันนี้มาอยู่ด้วยสามวันนะ ก็คือ ไม่ได้ทำงานพี่หยุดเลยสามวันก็คือมานอนอยู่มาอยู่ด้วย
ครับ เสาร์อาทิตย์จันทร์ยาวๆไป
ผมก็ ใช่พี่ใช่ผมก็เลยบอกว่า โอเคได้ ตามนั้นงั้นก็มาอยู่พอมาอยู่เสร็จ
อืม
เหมือนเดิมเลยพี่ผมต้องไปทำงานวันเสาร์
เย่ เออ
แฟนผมก็นอนอยู่ห้องเดียวแฟนผมบอกว่า นอนนอนอยู่ตอนช่วงเที่ยงอะพี่ ฝัน ฝันว่า เจออ่า ผู้หญิงคนที่ผมบอกว่าเขามายืนมองมองที่แฟนผมบอกว่าเหมือนเห็นเขามายืนมองอยู่ปลายเตียงอะ
อืม
เป็นผู้หญิงคนเดิม หน้าตาเดิมชุดเดิมเขาจำได้เลยบอกว่าเขาเจอมาเดือนหนึ่งแล้ว
อืม
แล้วจะมาเฉพาะในฝันพี่
อ๋อ
จะมาหาเขาแต่ในฝันแล้วก็จะบอกแฟนผมบอกว่าพอมาเสร็จปุ๊บ จะเจอผมอยู่กับผู้หญิงคนนั้นด้วย
เจอเราในฝันนะเจอเราอยู่กับผู้หญิงคนนั้นด้วย ใช่ไหมแล้วเขาใส่แต่งตัวแบบไหนใส่ชุดยังไงเขาบอกไหม
ใช่พี่ ใช่ ใส่ชุดสีขาวพี่เป็น
ชุดขาว
เหมือนชุดนอนยาวๆเลย
อ๋อ
ใช่แล้วก็ตัวซีดๆหน้าขาว
ครับ
ๆแล้วคราวนี้แฟนผมว่า ตอนที่เจอก็คือตอนนั้นอะ ผมอะ ดูมีความสุขมากอยู่กับผู้หญิงคนนั้น
อ๋อ
เหมือนไปเที่ยวกันนะพี่ไปเที่ยวไปเที่ยวกันแล้วเหมือนแฟนผมอะหลุดเข้าไปในโลกของเขาอะแล้วก็ไปเจอผมอยู่กับผู้หญิงคนนั้น
อืม
แฟนผมก็สะดุ้งตื่น
อืม
แล้วคราวนี้แฟนผมก็ รีบโทรหาผมแล้วก็ออกไปรอข้างนอกเลยก็คือไม่เข้าบ้านแล้ว
อืม
จนผ่านไปวันนั้นเสร็จ อีกวันหนึ่ง แฟนผมบอกว่า โอเควันเนี้ย เรารอเธอกลับมาแล้วเราค่อยเข้ามาอยู่ในบ้าน
อืม
ผมก็บอกว่าโอเคได้ ตามนั้นพอผมกลับมาเสร็จปุ๊บก็สองทุ่มกว่าพี่ ก็ไปหาข้าวกินอะไรเสร็จปุ๊บกลับมานอน ผมก็นอนหลับไปพี่ระหว่างหลับอ่ะแฟนผมว่า มีพระไหมขอเอาพระมาใส่หน่อยได้ไหม
อืม
ผมบอกว่าเออมันไม่มีอะไรหรอกช่างมัน อย่าไปคิดมากนอนไปเถอะ แฟนผมบอกว่าระหว่างนอนตอนนั้นเที่ยงคืนพี่นอนนอนอยู่ ฝันอีกแล้วพี่
ฝัน
ฝันเห็นผู้หญิงคนเดิม
โอ้
มาอีกแล้ว แล้วมาเจอ
อ๋อ
คือแบบว่า มาเจอก็คือเจอตอนอยู่กับผมนั่งอยู่ใต้ต้นไม้พี่
มีความสุขเลยท่าทางอืม
ใช่
โอ้อย่ากระซิบอืม
แล้วก็คือผู้หญิงคนนั้น
ครับ
ผู้หญิงนั้นเขาก็แบบว่า เหมือนแบบว่าหันมาพี่เจอแฟนผมอ่ะเหมือนเขาหันมาเขาเห็นแฟนผมอยู่ข้างหลังเขาหันมาปุ๊บ แล้วเขาก็ยิ้มเลยพี่
เหรอ
ยิ้ม
เออ
ยิ้มให้เสร็จปุ๊บ แล้วแฟนผมก็บอกว่า พอเห็นเขายิ้มปั๊บ แฟนผมอะตกใจพอตกใจเสร็จมองอีกทีหนึ่ง คราวนี้ผู้หญิงคนนั้นเหมือนสะแยะยิ้มใส่อะพี่
เออ
สะแยะยิ้มใส่ปุ๊บแล้วก็หายไปเลย หายไปแบบต่อหน้าเลยในฝันนะพี่
อืม
แล้วก็ตื่นมาตอนเช้าพี่แฟนผมก็เล่าให้ฟังเล่าให้ฟังผมก็บอกว่า
โอ้ ครับ
เนี่ยคิดมากคิดจนเป็นเรื่องเป็นราวหมดแล้วนะ
อ๋อ
เออผมอยู่มาไม่เคยเจออะไรเลยนะ
ครับ
เขาบอกว่าโอเคถ้างั้นพี่อยู่ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะ
อืม
ผมว่าโอเคตามนั้น งั้นเดี๋ยวนี้ออกไปหาเพื่อนนะผมก็ออกไปหาเพื่อนพี่ แล้วก็ปล่อยเขาอยู่บ้านคนเดียว พอเขาอยู่คนเดียวเสร็จเขาบอกว่า เขานอนเหมือนเดิมพี่หลับ
ครับ
แล้วคนนี้ฝันพี่ ฝันปุ๊บเจอผู้หญิงคนเดิม
อีกแล้วมาอีกแล้ว
แต่ว่าผู้หญิงคนเนี้ย
อ๋อ
รอบเนี้ยเขาอยู่ในห้องพี่
อืม
อยู่ในห้องเลยแฟนผมบอกว่าเจออยู่ในห้องที่นอนอยู่เลย
ครับ
ก็คือ เจอในฝันนะเป็นห้องเราเลยแล้วผู้หญิงก็ยืนมองอยู่
โอ้ยอืม
มองเสร็จแล้วก็ยิ้มให้เหมือนเดิมเลยพี่ พี่คิดแบบว่านอนอยู่อะเราฝันแล้วแบบห้องเราอะ
อืม
พอเมื่อลืมตามาแฟนผมว่าเจอจริงๆที่ผู้หญิงยืนอยู่ในห้องเลย
ครับ
อันนี้คือไม่ได้ในฝันแล้วพี่ ตื่นมาแล้วแล้วมอง กำลังสลึมสลือเห็นผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ปลายเท้าพี่
เหรอยืนอยู่ปลายเท้าเออ
ใช่พี่ ใช่เมื่อวานนี้เลยพี่สดๆเลย
อ๋อ
แล้วแฟนผมก็วิ่งออกห้องแล้วก็ไม่กลับมาอีกเลยพี่ตอนนี้ก็คือไปอยู่บ้านเขาแล้ว
อืม
เขาบอกว่าเจอจัดๆเลยรอบนี้
ครับ
เนี่ยตีเรื่องทั้งหมดครับผม
ครับต้อง
ล่าสุดเลยที่เจอ
โอโอโอต้องพูดเสียงดังกว่านี้อย่ากระซิบนะพี่จะถามอีกนิดนึงว่า
ได้ครับได้ครับ
บ้านที่โออยู่ตอนนี้เป็นเป็นบ้านของโอเองเลยไหม
เป็นบ้านเช่าครับพี่
เป็นบ้านเช่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราแยกประเด็นเนี่ยคือมันเหมือนแบบเอาแยกหลักๆคือสองประเด็นประเด็นแรกคือผู้หญิงที่ว่าเนี่ยเข้ามาอยู่ในบ้านเช่าแห่งเนี้ยเขาเข้ามาได้ยังไงหรือว่าเป็นเจ้าของห้องเก่ามาก่อนหรือเปล่าเคยได้ถามเจ้าของห้องไหมว่าห้องที่เราเช่าอยู่เนี่ยเคยมีประวงประวัติอะไรเงี้ย
ใช่
ได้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 สอบถามอะไรเบื้องต้นไหม
เออไม่ได้สอบถามนะพี่เพราะว่าเจ้าของห้องเขาก็เป็นแบบว่า เป็น เป็นครูเป็นอะไรอย่างเงี้ยพี่ผมก็เลยแบบว่าเออโอเคไม่ได้สอบถามอะไร
อืมพี่อืม ใช่
แต่เขาบอกว่าเขาก็ปล่อยเช่ามาตลอดปล่อยเช่ามาเรื่อยอะก็เปลี่ยนคนเช่ามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะพี่
ครับ อืมด้วยความที่
จนมาเจอผม
ครับด้วยความที่เขาเป็นเจ้าของห้องด้วยแหละถ้าเอาตรงๆใครไปถามใครเขาจะตอบล่ะถูกไหมล่ะ เอออันนี้ก็อาจจะเป็นปริศนาอยู่ทีนี้สองคือสิ่งที่แฟนของเราเนี่ยเห็นคล้ายๆเหมือนกับว่าผีตัวเนี้ยผู้หญิงเนี่ยเขาเหมือนจะมีอาการชอบเราเพราะฉะนั้นก็ต้องถามก่อนว่าเราเคยมีแบบ
ใช่พี่ ใช่
ก่อนหน้าเนี้ยอาจจะไปแบบทำนู่นทำนี่โดยไม่ได้เจตนาไหมหมายความว่าอาจจะไปทักสิ่งที่มันมองไม่เห็นหรือแบบไปเรียกไปขานรับอะไรอย่างเงี้ยเคยขานรับอะไรอย่างงี้มั้งไหม
ถ้าแบบนั้นก็มี ก็เคยเคยนะพี่บ่อยอยู่แบบว่าเหมือนมีคนเรียกอะไรเงี้ยแล้วผมจะเป็นคนแบบว่าชอบตอบอะ
เออ
แต่พอตอบปุ๊บก็เหมือนเหมือนเมื่อเมื่อวันเสาร์อะพี่ที่ผมบอกอะ
ใช่ อืม
ผมเข้าห้องน้ำอยู่ใช่ไหมพี่
ครับ
ก็มีคนเรียกผม
อืม
เรียกเสร็จปุ๊บผมก็ตอบรับพอรับเสร็จ ก็เงียบไปผมก็เลยเดินเข้าห้องไปถามแฟนแฟนบอกว่ายังไม่ได้เรียกเลยนอนอยู่ในห้อง
นี่ไงเนี่ยเพราะฉะนั้น
เนี่ยอะไรพวกเนี้ยพี่
น่าจะสันนิษฐานได้นะครับอ่าเอาโทรศัพท์ออกจากพัดลมนิดนึงน่าจะสันนิษฐานได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยโอน่าจะไปขานรับนะตามความรู้สึกพี่ที่พี่ได้ไปประสบการณ์เกี่ยวกับทำในกรงรายการผีอะไรเงี้ยนะ
ครับผม
เพราะว่าหนึ่งคือสถานที่เนี่ยเราไม่แน่ใจว่าเราไปเนี่ยไปเจออะไรแล้วก็ที่เราไปเนี่ยก่อนที่เราจะเข้าเนี่ยได้มีการทำ เออเขาเรียกว่าไงไหว้ขอเจ้าที่เจ้าทางก่อนเข้าไปพักผ่อนในบ้านหลังนี้ก่อนหรือยังครับ
ยังเลยครับพี่
นั่นไงนี่ไงหนึ่งคือยังไม่ได้ทำพิธีการเข้าไปในบ้านเช่าตามความเชื่อของคนไทยไปขอเจ้าที่เจ้าทางเลยเพื่อความสบายใจก็สุดแท้แต่ใครจะทำก็ก็ทำไม่ทำก็ไม่เป็นไรนะแต่ว่า
ครับ
ประเด็นของโอไม่ได้ทำหนึ่งสองคือโอชอบที่จะเป็นคนไปขานรับตามอะไรต่างๆที่ได้ยินเสียงเหมือนผมเลย ผมก็ชอบเอะอะอะไรก็มาครับว่าไงครับตลอดเลยอย่างนี้เป็นประจำเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าจะเป็นสัมภเวสีที่ตามโอมาจากที่ไหนสักที่หนึ่งแหละหรืออาจจะเป็นเจ้าที่ที่อยู่แถวนั้นทางที่ดีถ้าจะให้พี่แนะนำก็คือลองไปหาพระหรือว่าลองหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาบูชาไว้ที่ห้องอันดับแรกก่อนถ้าไว้แล้วยังรู้สึกว่ายังเจอหรือยัง
ผม
เห็นอะไรอยู่เนี่ยนะให้ไปนิมนต์พระมาเลยนะครับทำการเอ่อทำพิธงพิธีอะไรก็สุดแท้แต่ไปลองลองว่ากันไปแต่พื้นฐานเนี่ยจากที่ฟังดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่เราน่าจะขานรับแหละจนแฟนเราได้แทบจะขู่เลิกแล้วอะ อย่างที่บอกลองหาพระหรือว่าของดีอะไรสักอย่างมาวางไว้ที่ห้องดูก่อน เนาะ
ได้ครับพี่ได้ครับ
โอ้นี่ก็ยังยังลุ้นอยู่นะว่าคืนนี้เนี่ยผมไม่ได้แช่งนะโอ้นะว่าคุณจะเจอหรือเปล่านะตอนนี้อยู่ที่บ้านหลังนี้ปะเนี่ย
ใช่อยู่ที่เดิมพี่นอนคนเดียวเลย้
โอ ย แล้วรู้ไหมว่า
ครับ
เรื่องบ้านแถวเนี้ยแถวนนทบุรีเนี่ยผมจำได้เรื่องนึงนะโอ้คุณผู้ฟัง มีเพื่อนผมเล่าให้ฟังว่าเขาเคยไปเช่าบ้านอยู่แถวแถวจังหวัดนนท์เนี่ยผมบอกกว้างๆนี่แหละ รู้ไหมว่ามันเป็นซอยที่แบบชุมชนค่อนข้างจะแออัดที่นึงกันแหละก็เข้าไปบ้านมันถูกพูดง่ายๆว่าเดือนนึงอ่ะประมาณพันห้า พันห้าเอง เขาก็ด้วยความที่มาจากต่างจังหวัดนะโอก็เข้าไปพักนี่แหละเอาเอาเรื่องย่อๆง่ายๆนะพอเข้าไปพักเสร็จปุ๊บเขาก็แบบเหมือนโอแหละครับก็เข้าไปก็ไม่ได้คิดอะไรอ่ะก็เอาของเขิงไปวางไว้ในห้องไม่ได้ไหว้พงไหว้พระไม่ได้ขอเจ้าทงเจ้าที่เจ้าทางไม่ได้อะไรเลยเข้าไปก็อยากนอนอ่ะก็อยู่ที่นี่มันถูกปรากฏว่าพอเข้าไปเสร็จปุ๊บคืนแรกไม่มีอะไร
อืม ครับผม
คืนที่สองมันเริ่มเกิดอย่างนี้คล้ายๆกับเสียงของโอเลยคือมันมีเสียงแบบคล้ายๆของที่มันตกลงมาตุ้ม มาจากครัวที่เดียวกันกับของโอเลยอะ
โอ้โห
เออ วันที่สองนะเสียงตกปุ๊บแล้วก็มีคล้ายๆเหมือนแบบเสียงที่มันเป็นเอียดอาร์ตเพราะพื้นเป็นพื้นพื้นไม้กระดานถูกไหมฮะแล้วก็เป็นเตียงวางไว้แล้วก็มีฟูกวางไว้บนเตียงซึ่งเตียงก็จะเป็นเตียงโครงเหล็กนั่นแหละวันที่สองอย่างที่บอกว่ามันมีเสียงตกคล้ายๆเสียงมาจากครัว
อ๋อ ครับผม
เสียงพอดังเสร็จปุ๊บสักพักก็เงียบก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่มันมาพีควันที่สามเว้ยโอ เรื่องที่มันเกิดขึ้นคือตอนช่วงประมาณเที่ยงคืนจำได้ว่าวันที่สามเป็นวันพระด้วย เสียงมาจากห้องครัวเหมือนกันแต่เป็นเสียงที่เหมือนแบบเปิดประตูแบบฝากับข้าวเปิดแรงๆฟึบ
อืม
ฟึบเสร็จของมันด้วยความสะเทือนที่เปิดดังอ่ะเพราะว่าบานพับมันไปกระแทกกับขอบของเอ่อตู้ตู้กับข้าวของที่อยู่ในตู้กับข้าวก็ร่วงหล่นลงมาตุ้ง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 ไอ้นี่จากที่นอนอยู่ช่วงตอนนั้นประมาณก็ดึกๆกันนะฮะเท่าที่จำได้ที่มันเล่าให้ฟังห้าทุ่มเที่ยงคืนมันก็ลุกไปดูครับปรากฏว่าพอลุกไปดูปุ๊บเห็นจริงๆว่าของมันตกแล้วในขณะที่มันกำลังเปิดไฟอยู่เนี่ย
ครับผม
ตามันมองอยู่ที่ตู้กับข้าว รู้ไหมว่า ของที่อยู่ในตู้กับข้าวมันก็ยังตกลงมาอยู่อีกอะเหมือนมีคนกระชากออกมาไอ้นี่ก็เริ่มแบบเอาเว้ยกูกลัวแล้วแบบความสัญชาตญาณไม่เอาแล้วปิดไฟก็เลยกลับเข้าไปนอนพอกลับไปนอนเนี่ยตรงเนี้ยเรื่องมันเหมือนแฟนซีเหมือนหนังมากมันบอกว่าจังหวะที่มันนอนบนเตียงเนี่ยที่มันเป็นเตียงเหล็กแล้วมีฟูกอ่ะมันมีความรู้สึกว่าฟูกที่มันนอนเนี่ยมันมีคล้ายๆเหมือนนิ้วมือลูดจาก
อือหือ
ต้นฟูกด้านหัวแล้วอะไล่ลงไปถึงขา เป็นนิ้วอะ แล้วหลังมันสัมผัสได้ว่าเนี่ยมันเป็นอะไรปูดๆมาคล้ายๆเหมือนเป็นนิ้วสามสี่นิ้วแล้วลาก
อืม
จากหัวขึ้นมา อย่างเงี้ย ไอ้นี่ก็กลัวก็สวดมนต์สวดเป็นมั้งไม่รู้เหมือนกันก็นะโมนะโมตัสสะอะไรอยู่แค่นี้แหละสักพักสุดท้ายจุดพีคของเรื่องนี้ก็คือมันมีคล้ายๆเหมือนแบบ มืออะ คล้ายๆอยู่ใต้เตียงอะแล้วเวลาเราแกล้งเพื่อนนะเราจะยื่นมือขึ้นมาแล้วว่า ลัด คนที่นอนอยู่บนเตียงแล้วกดลงอ่ะ มันมีความรู้สึกว่ามันมีมือมากด ที่หน้าอกตรงนั้นแล้วกดทับลงไปที่เตียงจริงๆอ่ะ
อืม
โอ้ แล้วสุดท้ายแบบมันไม่ไหวแล้วนะกูไม่ไหวแล้วพันห้าทำไมมันเจออะไรเยอะแยะขนาดนี้ก็เลยแบบไปแจ้งขอเจ้าของห้องออกเพราะว่าโอ้โหทั้งนิ้วลูดทั้งแบบมีมือไล่มาจากใต้เตียงมากดที่หน้าอกเนี่ยปรากฏว่าก็ไปถามเจ้าของเจ้าของห้องบอกอ่ะ คุณเจออย่างนี้เหรออ๋อแล้วคุณจะอยู่ต่อไหมเพื่อนผมก็แบบปฏิเสธไม่อยู่แล้วผมไปแล้วผมออกผมไปอยู่ที่อื่นอะไรเงี้ย เจ้าของห้องด้วยความที่แบบอ้าวไหนๆมันก็ไปแล้วนี่ก็เลยเดินเข้ามาปรากฏว่า ไปลื้อเอาฟูกอะที่อยู่ตรงเตียงออก ไปเจอ เป็นเป็นคล้ายๆเหมือนพวกเล็บอะเล็บที่มันดำๆมีคนตัดไว้อะ
โอ้โห
เหมือนแบบคนเล่นของหรืออะไรก็ไม่รู้นะแต่รู้มันเป็นกองเล็บเว้ยที่มันเป็นกองเล็บที่มันมีทั้งขี้ดินที่มันดำๆอยู่อะแล้วตัดแล้วมันอยู่ใต้ตรงตรงเตียงที่เป็นแผ่นไม้แล้วก็ฟูกเนี่ยทับอยู่อะ
อืม
เออแล้วเขาพูดว่าไงด้วยเจ้าของห้องอ๋อพี่ลืมเอาออกโทษทีเนี่ยพูดแค่เนี้ย แต่เพื่อนผมแทบจะตบกระบาลเจ้าของเจ้าของให้เช่าแล้วแบบ
ผมเป็นผมเน่า
ทำไมพี่ไม่บอก เอออันนี้คือเรื่องราวของผมที่ไปเจอนะพอผมฟังเรื่องของคุณโอเป็นเรื่องสั้นๆมันจำได้ว่าเพื่อนผมเคยเล่าให้ฟังลักษณะแบบเนี้ยแล้วเนี่ยโอยังต้องลุ้นต่อไปเนี่ยเอางี้โอพี่ไม่ได้แช่งนะเว้ยแต่ว่าถ้า
ครับ
ถ้ามันมีกล้อง ซี ซี ที วี หรืออะไรพอจะแบบถ่ายทงถ่ายได้อะไรเงี้ยถ่ายมาหน่อยอยากเห็นเหมือนกันบรรยากาศความรู้สึกอะไรเงี้ยเพราะคนที่เขาไม่เคยเจอแบบเราเนี่ยโอไม่เคยเจอแบบที่ผมเจออย่างที่เพื่อนเคยเจอเนี่ย
ได้ครับพี่ได้ครับ
ไม่มีวันเชื่อหรอก แต่ถ้าคุณได้เจอกับตัวแล้วเรื่องแค่สั้นๆง่ายๆแค่นี้โคตรขนลุกเลยจะบอกไว้ให้
ใช่
ถูกไหม
ใช่พี่แล้วผมแบบว่าไอ้ไงผมนับถือพ่อแก่ผมครอบเศียรตลอดทุกปีไงพี่
โอ้ เออ
ใช่มันก็จะแบบแวบๆมันคือผมมีความรู้สึกอะมีเซนส์อย่างเงี้ยถ้าเจออะไรเงี้ย
อืม ครับ
ผมจะมี sense ก่อนละ
ใช่
ซึ่งผมก็รู้แหละแต่ผมแบบว่า ไม่สนใจอะผมก็อยู่ อยู่แบบนี้ก็คือแบบผมก็พูดลอยๆแบบ ถ้าจะอยู่ก็ต่างคนต่างอยู่แต่อย่าให้เห็น
เออเออ
ถ้าเห็นก็คือจะแช่ง
เอ้ยโอ
ต่างคนต่างอยู่ไป
เชื่อไหมว่าผมก็เคยคิดแบบโอเงี้ยบอกว่าอ่ะถ้าไหนๆมาแล้วก็มาก็ต่างคนต่างอยู่อยากทำอะไรก็พูดลักษณะอย่างเงี้ยมีคนเคยมาทักนะห้ามพูดนะ ล่าสุดที่ผมได้รับข้อมูลมาบอกว่าไม่ต้องมาอยู่กับผมไม่ต้องมาปัดไปให้ไกลที่สุดเลยดีที่สุดถ้าจะมาบอกว่าเออเอาต่างคนต่างอยู่นะนั่นหมายความว่าหนึ่งในใจของคุณน่ะเปิดรับเขาในสิ่งที่มองไม่เห็นให้เข้ามาอยู่ใกล้ๆเราจะอยู่แบบไหนเราไม่รู้แต่อย่าลืมว่าผีก็เหมือนกับคนครั้งหนึ่งเนี่ยคนมีทั้งคนดีคนไม่ดีคนขี้แกล้งก็มีคนที่ชอบแหย่ชอบอะไรก็มีเพราะฉะนั้นตายไปแล้วพฤติกรรมก็ยังเหมือนกับตอนที่ยังมีชีวิตถ้าไปเจอผีที่มันชอบแกล้งชอบแหย่อะเราบอกว่าอะต่างคนต่างอยู่อะ มันก็ต่างคนต่างอยู่แต่มันชอบแหย่เราเงี้ยเอาไหมล่ะโอ้
ไม่เอาพี่ไม่เอา
ไม่เอานะเพราะฉะนั้นก็สุดแท้แต่
ไม่ไหว
ไม่ไหวนะครับเอาสนุกดีพอฟังแล้วแบบทำให้ผมแบบเปิดรับเรื่องอื่นๆที่ผมเคยได้ยินได้ฟังมาจากเพื่อนเพราะว่าพอผมมาทำตรงรายการตรงเนี้ยเพื่อนผมชอบโทรมาเฮ้ยตั้มเป็นไงเฮ้ยทำ The Shock เหรออะไรมาเล่าเรื่องผีให้ฟังอะไรเงี้ยผมเอาเอาได้ดิเอาดิเอาดิก็เลยมีหลายๆเรื่องมาเล่าให้ฟังเอาล่ะขอบคุณมากครับโออย่างที่ผมบอกแนะนำไป ต่อไปนี้เป็นไปได้ จัดพฤติกรรมของตัวเองห้ามขานรับหรือว่าพูดอะไรออกมาก่อนเด็ดขาดไม่ว่าจะอะไรนิ่ง
ได้ครับ
เอามือปิดปากผมเนี่ย เจอพี่ป๋องสอนตลอดชอบพูดอะไรหลุดออกหน้าไมค์อะไรเงี้ยเป็นไปได้เนี่ยต้องมีพฤติกรรมอย่างที่เราต้องเบรกตัวเองผมก็เลยมือเลยมือปิดปากเลยพอรู้ว่าแบบจะหลุดอะไรพูดอะไรมาปุ๊บมือปิดปากอันดับแรกนะอย่าขานรับสองหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรก็ได้มาไว้ที่ห้องดูสักสักประมาณอาทิตย์หนึ่ง แล้วดูผลนะฮะอันนี้แนะนำนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าผลมันไปในทางที่ดีก็โอเคแต่ถ้ายังรู้สึกไม่ดีนะครับให้นิมนต์พระมาที่ห้องนี้นะครับไปปรึกษาที่วัดท่านก็ได้ท่านเจ้าอาวาสหรืออะไรก็ตามแต่ลูกวัดพระลูกวัดยินดีรับฟังหมดอยู่แล้วล่ะนะครับลองดูนะ
ได้ครับ
อ่ะโอเคโอ้ขอบพระคุณมากครับสำหรับประสบการณ์นะฮะ
ครับ ขอบคุณมากครับ